เบาๆนะตาไลฟ์สดอยู่
หนูเคยแบบนี้
ตาไลฟ์สดอยู่ขายของอยู่ค่ะ
จะดูเองนี่
ขายของอยู่ค่ะ เบาๆ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับไหนก็มาแล้วก็ ฝากนะครับเคาะจอเคาะใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับผม
ดูไม่เข้าเลย หมดแล้วอ่ะ
แม่ไป
หมดแล้วเมื่อกี้หมดแล้ว
ไว้นู่น
วันนี้แหละ
วันนี้มันเปียกของแต่ไปนู่น
ไปเอาไป
เย้
ทำอย่างนั้น
สวัสดีครับตอนนี้กี่โมงแล้วปะเนี่ย
ยังไม่กี่โมงเลยใกล้จะกี่โมง
นี้ 6:14แล้วครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชม มายังครับผมบางท่านก็ยังทำงานอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาก่อน5 โมงครับเดี๋ยวเลิกงานมาพอดี ชุดพระชุดใหม่ครับ แพ้วเปาโรวัดกังมันก็หลวงพ่อคูณครับ ตอนนี้เอาชุดหลวงพ่อคูณมาก่อน นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ ชุดนี้ครับท้าวเวสครับวัดจุฬามณีครับผม วัดจุฬามณีมีครับวัดจุฬามณี ออกปีไหนเนาะรุ่นนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับวันนี้ผมช้าง เมืองสุรินทร์ก็มาแบ่งปันนะครับพระเครื่องครับผมวันนี้ไม่ควรพลาดครับสายหลวงปู่แพ้ว แล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับผม เนี่ยองค์นี้มีพ่อคูณกับ ท้าวเวสสุวรรณครับวัดจุฬามณีครับเรียกว่าอีกหนึ่งถุงเป็นสายหลวงปู่แพ้วปวรวัดดังมันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ กับท้าวเวสสวยๆครับพี่ เป็นรุ่นไหนปีไหนผมก็ไม่รู้ครับผม ท้าวเวสสุวรรณครับท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม สายพ่อคูณครับนี่ครับทหารเสือพ่อคูณครับผม ทหารเสือพ่อคูณครับทหารเสือพ่อคูณ นะครับ ก็ประกันให้ทุกรายการนะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้พระชุดใหม่มาครับผม ประกันพระแท้ชุดเป็นพระชุดเก็บของผมครับไม่ใช่ชุดใหม่หรอกแต่เป็นพระเก็บเอามาปล่อยวันนี้ครับ รุ่นทหารเสือครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นเหรียญพ่อคูณครับรุ่นเศรษฐีครับผมปี57นะครับ นี่ก็เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ตาวังแตกเนี่ย
ดูโค้ดครับโค้ด หมายเลขโค้ด1722โอ้ เลขตองนะครับเกือบตอง3ตัวครับนี่ตอง2ตัวก็สวยครับ น่าจะเป็นเนื้อทองฟ้าบาทครับผมรุ่นนี้ รุ่นเศรษฐีหลวงพ่อคูณครับวัดบ้านไร่ปี57ครับผมก็ทันหลวงพ่อแน่นอนครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับรุ่นทหารเสือครับกำลังมาแรงครับช่วงนี้ในกลุ่มน่าจะ400-500ครับผม ในกลุ่มน่าจะ400-500ครับรุ่นนี้ ทหารเสือพ่อคูณนะครับผม เนี่ยจมูกก็จะบล็อกครับรุ่นนี้จะแบนเงี้ยจมูกจะแบนครับจมูกจะไม่โด่งครับ นี่ครับทหารเสือปี36ครับพี่ พี่รุ้งๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับเช็คคอมเมนต์หน่อยครับว่าขึ้นไหมครับฝากกดเล็ก หรือกด GG มาก็ได้ครับผม นี่ครับทหารเสือทหารเสือพ่อคูณครับวัดบ้านไร่ครับผม ช่วงนี้พ่อคูณกำลังมาแรงนะครับ กับหลวงปู่แพ้ววัดดังมันวัด หลวงนี่ทหารเสือ เป็นพระชุดเก็บของผมครับผม วันนี้เอามาแบ่งปันพี่น้องครับเห็นถามอยู่หลายท่านครับเลยเอามาแบ่งเลยครับผม เดี๋ยวแบ่งชุดนี้ผมจะเอาชุดใหม่มาแบ่งเองครับเดี๋ยวผมจะไปเช่าเหมา ไปเหมาชุดใหม่มา แบ่งพี่น้องเองครับช่วยเช่า แต่พี่น้องต้องช่วยเช่าหาทุนกันครับผมตอนนี้ยังไม่มีทุนครับเดี๋ยวปล่อยหาทุนก่อน ถ้าผมไปเหมาจะได้ถูก พอได้ถูกปุ๊บผมจะได้มาแบ่งพี่น้องแบบครับถูกๆครับไม่แพงครับผม
เด็กอะไรเนี่ยพี่ โอ้ยเหม็น
สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ เมื่อกี้เน็ตหลุดครับขออภัยด้วยครับผม มาสวัสดีทุกท่านนะครับ พ่อคูณครับพ่อคูณครับ ไป400ครับพร้อมจัดส่งครับพี่น้อง400 บาทนะครับ นี่ครับในกลุ่มน่าจะเล่น400-500อยู่ครับในกลุ่มเอาไป400ครับ เนี่ยสภาพสวยๆรุ่งๆครับ400 บาทนะครับพร้อมจัดส่งครับผม รุ่นทหารเสือพ่อคูณปี36ครับผมนี่ครับ12 สิงหา36ปีท่านใดสนใจจัดไปครับหรือแพงไปก็ต่อพารามาได้ครับผม ถ้าผมแบ่งได้ก็ แบ่งครับผมเพราะว่าผมต้องไปหาทุนเช่าพระชุดใหม่มาแบ่งพี่น้องครับผมต้องไปเหมาเป็นชุดๆเลยครับถึงจะได้ถูกครับถ้าชื่อเป็นองค์จะแพงครับผม ถ้าผมเช่าได้ถูกผมก็มาแบ่งพี่น้องได้ถูกนะครับผมเช่ามาแพงก็ ปล่อยพี่น้องแพงก็ไม่ไหวเหมือนกันครับผม ละเอียดแย่เลย พี่น้องช่วย ดีครับองค์สององค์ หาทุนพี่น้องนะครับช่วยไปเหมาพระชุด โดยเฉพาะหลวงปู่แพ้วปาวโรครับเดี๋ยวผมจะไปเหมาชุดใหม่มาครับ ปู่แพ้วก็มีครับชุดนี้ เดี๋ยวให้ดูชุดปู่แพ้วก่อนนะครับ
ภาษาหนูไปที่ก่อนนะ
ผมมัดเป็นแยกเป็นถุงๆนะครับ นี่ครับพยันครับหลวงปู่แพ้วปาวโรครับวัดรางมันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นปี65ครับ ปี65แขวนหน้ารถครับ นี่ครับท่านใดครับหลวงปู่แพ้วไปแขวนหน้ารถครับผมไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับมีเชือกแขวนอยู่หน้ารถครับใครมีรถปิกอัพรถใหญ่ก็จัดไปเลยครับผม เอาไป350 บาทนะครับ ผ้ายันครับผมนี่รุ่นพิเศษครับ ในปี65ครับรุ่นนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับมี หมึกทางวัดด้วยครับผมมีตราหมึกด้วยครับ ของไทยเรามีตราหมึกแบบนี้ยังไม่มีเก๊ครับรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊
ขอใส่ถุงเท้าเข้าไปนะ
350 บาทนะครับพี่น้อง จะเสียงผมได้ยินไหมครับ
แม่ใส่ถุงเท้าเข้าไปนะ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับพี่น้องคอมเมนต์บอกน้องหรือคอมเมนต์ไม่ขึ้นครับผม บางทีคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวผมเช็คดูก่อน พายันหลวงปู่แพ้วครับไป350นะครับพร้อมจัดส่งครับพี่น้องนะครับ เก็บครับก่อนที่พระราจะแรงกว่านี้นะครับน้อง หลวงปู่แพ้ววัดรางมันครับหลวงปู่แพ้วปวโรครับผม เกจิดังแห่งจังหวัดนครปฐมครับท่านก็เพิ่งเสียไปครับผมมรณภาพไปครับก็ขอแสดงความอาลัยด้วยครับผม ก็หลวงปู่ก็ได้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ จาก พวกเราไปแล้วครับผมท่านก็ไปอยู่สวงสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่วัตถุมงคลของท่านครับที่ให้พี่น้องชาวไทยได้สะสมครับลูกหลานชาวไทยได้สะสมไว้ครับ ช่วงนี้หลวงปู่แพ้วก็กำลังมาเลยครับรีบเก็บนะครับท่านใดยังไม่มีครับปู่แพ้วปวโรวัดรังมันนะครับพายันครับ350 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งครับพี่น้อง ผมปล่อยถูกกว่าในกลุ่มเยอะครับในกลุ่มเล่นเกินแน่นอน มาชมเหรียญตะกรุดของท่านบ้างครับตะกรุด นี่ครับตะกรุดมหาอุดของท่านนะครับ เนี่ยตะกรุดมหาอุดหลวงปู่แพ้วครับ รุ่นนี้ได้ออกปี50ครับตะกรุดนี้ปี50เป็นออกที่วัดกำแพงแสนครับ ก็เป็นยุคแรกๆของท่านครับวัดกำแพงแสนก่อนที่ท่านจะมาอยู่วัดรังมันท่านก็อยู่กำแพงแสนมาก่อนครับผม นะครับแต่ว่ายุคแรกๆครับตะกรุดรุ่นนี้ครับนี่ ปี50ครับ2550นะครับผม เป็นยุคแรกครับตะกรุดมหาอุดนะครับหลวงปู่แพ้วปโรครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนี่ยเขียนอยู่ครับผม ดอกนี้ก็เอา350 บาทนะครับ350นะครับผม แบ่งปันเลยครับ ตะกรุดหลวงปู่แพ้วปวโรครับเนี่ยวัดกำแพงแสนนะครับผมเป็นยุคแรกๆครับ แต่ถ้าวัดรางมันเป็นยุค หลังๆครับผม ก่อนที่ท่านย้ายมาอยู่วัดรางมันก็ท่านอยู่วัดกำแพงแสนมาก่อนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับผมประกันแท้ทุกรายการครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเก๊ผมไม่ต้องเป็นห่วงครับ ประกันแท้ทุกรายการครับผมก็เช่ามาจากตู้ในวัดก็เก๊ก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับ นี่ครับ บูชามาจากวัดเลยครับผม คุยไปคุยมาท่านผู้ชมหายหมดครับนี่ครับ รอยจานรอยยันท่านนี่ครับ เป็นรอย ยันของท่านครับผมเหมือนรอยจานเป็นยันของท่าน ทุกดอกต้องมีแบบนี้ครับ ตะกรุดหลวงปู่แพ้วปวโรครับผมนี่ครับท่านใดยังไม่มีเก็บครับรีบเก็บครับก่อนที่พระราจะขึ้นกว่านี้นะครับ ก่อนที่พระราจะแพงครับผมช่วงนี้ยังไม่แพงก็รีบเก็บนะครับ เพราะว่าท่านก็ได้ ถึงมรณภาพไปครับผม วัตถุมงคลของท่านก็ พาราแพงแน่นอนครับอนาคตพาราแพงแน่นอนไม่เกินปีใหม่นี้ครับพาราน่าจะแพงครับผมน่าจะปีใหม่นี้ ที่อาจจะเช่าไม่ได้ก็ได้หลักร้อยอาจจะเป็นหลักพันนะครับตอนนี้ผม150ปีหน้าพี่อาจจะ เช่าหลักพันกว่าหรือ 2,000 ก็ได้ครับ ช่วงนี้ไม่เก็บก็ เสียดายครับผมช่วงนี้พารายังไม่แพงครับ มีไหมครับพี่น้องตะกรุดหลวงปู่แพ้วนะครับ รุ่นมหาอุดนะครับผมปี50นะครับ ออกวัดกำแพงแสนครับผมเป็นยุคแรกครับ ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลยครับผม ไม่ทราบว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ น้องช่วยกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อย พูดกันเขาแห้งครับดื่มน้ำกันไม่เห็นมีคอมเมนต์ขึ้นเลย มาดูเหรียญของท่านกันบ้างครับเหรียญหลวงปู่แพ้วครับรุ่นเจริญพรครับ เนี่ยรุ่นเจริญพรน่าจะปี57นะ ถ้าผิดพลาดขอไปครับปี57ต่อโคตรสอทอ เนี่ยเหรียญเจริญพรครับ หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนครับผมเป็นยุคแรกครับผม เป็นเหรียญเจริญพรนะจ๊ะ เหมือนคอมเมนต์ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวเช็คคอมเมนต์ก่อนเหมือนคอมเมนต์ไม่ขึ้นครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ใหม่